นางสาวพิมชนกเสวิวัฒน์หรือน้องพิมพ์ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นบุตรคนที่สามของคุณพ่อชัยชนะเสวิวัฒน์ และคุณแม่อุบลเพชรสิทธิรักษ์ มีพี่น้องจำนวนสามคน การศึกษา เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบ้านท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนอุเทนพัฒนา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ระดับปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานี โดยทุนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลและเด็ก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประสบการณ์ในการทำงาน ศูนย์แพทย์เกาะล้าน อำเภอเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่พยาบาลวิชาชีพ หอผู้ป่วยพิเศษพญาศรีสัตนคราช โรงพยาบาลนครพนม นายสายันร่วมธรรม หรือบ๊อบ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี เกิดที่อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เป็นบุตรคนที่สี่ของคุณพ่อศรีและคุณแม่วิไลร่วมธรรม มีพี่น้องจำนวนสี่คน เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนชุมชนไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนปิยมหาราชาลัย จังหวัดนครพนม และระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ด้วยทุนประกายเพชร ซึ่งเป็นทุนที่ดีที่สุดของมหาวิทยาลัย จนจบปริญญาตรี ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่การตลาด บริษัทโตโยต้าทูโซ่ประเทศไทยจำกัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้จัดการเขตฝ่ายขาย บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้จัดการเขตฝ่ายพัฒนาธุรกิจ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาด บริษัทเบนซ์ภูเก็ตจำกัด ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งผู้จัดการเขตฝ่ายขาย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด บ๊อบเป็นผู้ที่มีความสามารถรอบด้าน มีภาวะผู้นำสูง และเป็นคนที่ใส่ใจและดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดี ได้พบกับน้องพิมพ์ และได้ตกลงสู่ขอมั่นหมาย ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งนับจากวันที่ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันเป็นเวลา สาม ปี และได้เวลาที่พร้อมและเหมาะสม ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในวันนี้ โดยสัญญาจะรัก เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอ อืมคือเรื่องมหัศจรรย์